ทั้งสี่ใน
สุขสบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ยังบ่ทันได้เมื่อเด้อ
เอาอันน่ะมาดึงลงเอาเด้อ
ยังส้มสวนเก็บผัก เก็บผักธรรมชาติ ยายอ้วนว่าเก็บเอาเด้อผักว่าสันป้าออนซ่อน ผักอันนี้ มีวิตามินขนาดได้ว่าสันบำรุงสมองพุ่นนะ บ่ หลาย ยังบ่ทันเมื่อยังป้าเมากับสาวจอย ยังบ่ทันเมื่อใกล้หาเมื่อเบิดแล้วถึงท่านถึงท่านบ่ทันกับเจ้าดอก มาเก็บพี่เด้อจอยเอ้ย หากำลังเป็นดอก ป้าเมาสิเก็บเมื่อหนึ่งกินกับแจว หึ ใช้เอื้อย ล่ามไปหอดผู้ ผู้ กินบหวาดบไหวบ่หรือกินอยู่ไผกินแน่นี่ ลุง
มีแต่ลูกรวยเขาแพงอยู่เขากินสบายดีอีกรอบพี่น้อง
โอ้ สบายดีจ้า ชมคลิปรัวๆอยู่ทงไห่ทงหน้า ชมคลิปรัวๆนะจ๊ะมาเก็บแน่จอย พาอยากเมื่อมาเก็บเด้อ สาวจอยกะ
ลวกผัก ตำหมักผิกดิบใส่ปลาปิ้งปลาแดกตอน
เนาะ สาวจอยกะ ได้ได้เบียร์นางตู่ได้กกนางตู่เมื่อปลูก อ้าผักสมงามแท้บ่ ลือลือปือสื่อ
ลุงรวยแล้วอ่ะบ่ชอน้ำกูเนี่ยจะอยากแนวกินบ่มีกูเก็บผักเก็บหญ้าลวกแล้วกูอยู่หน้าผู้เดียว
แมน แมนความเล่า เฮากับโอ้ยเฮาว่ะ ทุกมื้ออันนี้กินอาหารสีอันย้อนไปเดิมๆนั่นแหละแพงว่าเว้านำอัน นางแพง กินลวกผักลวกหญ้าไปเลยแกงหน่อไม้หัวนางไปเลย เอ้า มันบ่ค่อยได้ซื้อได้เอื้อยมันอิหยังมันก็แพงเด้ บัดเฮาผัดบ่มีรายหาบัดนี้
มันสิหาหยัง
หามามันก็เบิด
มีแต่รายจ่าย
เออมีแต่จ่ายหามามันก็เบิดที่มันหาบ่ได้หลาย เออ แต่ก็เลยกินแบบเดิมๆเฮานี่แหละว่าปลาแดกกับแจ่วก็แซ่บแล้วว่ะ แกงหน่อไม้
แมน ปิดได้แหละสากไฟเด้อ
โอ้ยจอยเอ้ยอย่าไปเอาหญ้าได้จอยอันนั้นแล้วพักนะ เออดึงลงมา
สาวจอยเก็บไปให้ป้าเมากิโล
หมดจากของผักกินนั่น
<laughs> มันจะมันจะเอา มันจะมันจะเอาเครื่องหูนไปให้เอากิน
หมดจาก
โอ้ย
ผักอันนั้นคะแนนนะ
ผักบ้วงบ้านเฮาเอิ้นค่ะ
ผักบัวเกิดมาคือบ่เคยกินวะ
อืม ป้าเกิดมาบ่เคยกินว่าซั่น
อืมบ่เคยกินกินแต่ยอด
มากินน้ำเองเด้อเองสิหนึ่งสุกิน ปะไปทั้งผู้จังลาย นั่นนี่บางเลย ถ้าอ่อนเด้อ่อนซ่อนผักธรรมศาสตร์ป้าอยู่เทิงนะ
ดียอดใหญ่พี่
เจ้าเอาตำลิงมาปลูกอยู่
บ่มีแนว
ปลูกแข่งกันปลูกแข่งกันกับอันนี้ ป้าได้สิกินได้อยู่เทิงพอ
โอ้ยมึงสิกินเบิดตีนี่น่ะนะ
บุเบิด <laughs> อ้าบุเบิดดังหักสะอ่อนมันฮะ
กินเบิดติ
ป้าขน้ำอ่างนี่กินบ่ได้เด้นี่
มันก็บวม
เฮาสิเอาเมื่อแบ่งให้อีนางบัวไข่นำ อะไรหั่นเด้ ผักนี่มันหลายเอาโลด เมื่อแบ่งให้พี่น้อง
แห้งกันเนาะง่าย
เออ หลายเมื่อแบ่งให้พี่น้องกินน้ำไข่กลมปะไว้ซื่อๆ อืมอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน
พักยอดอ่อนจุบจับจุบจับ ฮักฮักพอดีกินหรอนะ
อืม
บ่ได้เอาแก่
เอาแนวมาใช้เอง
โอ้ย พักธรรมชาติเป็นยังวะยังวะถามหาแนว
รถพี่น้ำบ่
หากธรรมชาติมันก็ได้ปลูกได้ ได้ปลูกได้ง่ายมันจึงเป็นเลยนะทำอิฐนะ
เบิ่งแน่หมากมันน่ะอีวัดใหม่น่ะหมากแท้ๆบ่ได้มา
อืม
หมาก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 พักบ่วง
เอาเมื่อหนึ่งกินคือผักตำลิ่งนี่แหละจอย
ว่า
แม่นแซ่บหอม
เออบ่เคยเคย
ขันน้ำมีน่ะเป็นเท่าเลยนะนี่
เออ
น้ำมันหกมันมี จอบอันจูบจนป้าคอเลี้ยงลูก
<laughs>
ก็รวยขึ้นไปเทิง
ฮะ
พอใหญ่พอใหญ่ก้องแฟงจับปลาคอขึ้นมามันจากบืนหนี้ที่น้ำมันแห้ง้
โอ น้ำมันแห้ง
นั่นน่ะน้องนะ
มันเลยอยากหนี
อืม ป้าก็จะเต้นขึ้นท้องโคกแล้วก็เลยบจูบเบิดบัด
อ๋อเลยละจงวะ
ลูกมันเลี้ยงลูกมันอยู่
โอ้ย
บ่มีน้ำพี่น้องเอ้ยเห็ดไห่เห็ดหน้าก็ใช้เงินหลายจักพุยจักน้ำมันจักดูดน้ำดูดในดำน้ำเบิดน้องหนึ่งสองน้องแหละ
สารพัด สารพัดละเฟ่บ่
แม่น โอ้ยงามเลย มีแต่ยอดใหญ่ๆ
งามสะอ่อนเด้ ป้าผัก สุดยอด โอ้ข่อยได้ผักมากินก็ดีใจแล้ว
ให้แม่ดูนะจักเป็นอิหยังแล้วเลยจากเมื่อสิความเบ้าเพิ่นนะเท่าได้มือพัดแต่มาดำหน้านี่แล้วนี่คอยนะ ขึ้นพักเตียงก็สิหาเก็บพักเก็บหญ้าเมื่อลวก
อืมเอ้าเมื่อวานนี่กะ
เพิ่นได้แต่หัวจิงไก่ก็พักอีหยังแล้ว
เพราะเมื่อวานนี่ก็เก็บไปคั่วเอาผักปังหันตัวมือลวก อีแม่อีแม่เขาอยากผักปังลูกสาวอ่ะ เอาเก็บเอาเก็บเอา สู้เก็บละบ่ว่ะผ้าเอาแท้ๆเก็บแล้วว่ะสัน เออไว้แท้น้อย <laughs> จะเก็บตอนไหน
สาวจอยน่ะเก็บแก่แก่ซ้ำนี่พอดีกิน
นั่นเป็นกันเลย
ดึงเครือมันได้สิกินได้เก็บเอาแต่ยอดผักบ่ได้อึด บ่บ่บ่ย่านคุ้ยเห็น
นี่หน่อยยาให้กินหนึ่งให้แน่
เก็บผักเก็บหอยละสิเมื่อละพี่น้อง
จะขาดเชื้อ หน้าแมวเก้ก่อน สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ขอบมุกขอบใจหลายๆได้พักได้อิหยังหลายแนวพี่น้อง
ขอบใจคือกันที่มาซอย
หากันได้ หากันได้ในเบี้ยพระอิตู
ได้ทั้งตู้ได้ทั้งโหระพานะเฮ้ย
อย่าลืมซื้อยามาให้เด้อ
ปูเด็ดออกปูเนื้อเบี้ยอย่างเงี้ยผมนี่
เอากกใหญ่เลยไปปลูกมันจะปลูกเลยได้เก็บกิโล
เอิมบ่มีเบี้ย แมน
มันแก่ญาติเป็นเด็ดถึงโอ้ธิดาอย่าง
สิไปเด็ดมันเห็นอย่าง
แม่ให้เด็ดแต่ว่าโอ้ย
เจ้าอย่าเด็ดมีแต่เด็ดกินโลดเฮ้ย
จะเด็ดถึงยังได้ว่า อืม
เด็ดกินมันก็แตกไหมเนาะ
แม่นมันก็แตกใหม่
เออ
ปลูกปลูกบ่อยากให้มันเหี่ยวก็เหยียบแน่นๆเอาน้ำหดเหยียบ
เออ
อืมอืมอืม
แน่นๆบ่เหี่ยวบ่ยุบ
อืมอืมอืม
เอาดินถมแล้วก็เหยียบลง
แม่น ไปเฮ้ยได้เครื่องปลูกล่ะ
มา
ผักบัวละพาคือเอาหน่อยเถอะ
เออพอแล้ว ที่
ถ้ามันบ่ติดจังมาใหม่เด้อ
ว่ามันเริ่ม อืม
มันบ่ติดแล้วมาดำหน้าจังเอาเมื่อใหม่เด้อ
อืม ไปไปครับใจละลายใส่เมื่อปลูกอ่ะ
ขอบใจละลายเมื่อละเด้อ
มาซอยเด้อฝนตกเด้อแห้งแห้งบ่มีกูมีคน
อืม เออ
บักแห้งบ่อยู่แล้วแห้งกันแล้ว
<laughs>
เออนะ
เออ
ไอ้ไอ้เพียงเราคือบ่
มาแต่หน้ามาแต่หน้ายายอ้วนพี่น้อง
ไอ้เพียงเราคือบ่เผาทิ้งอ้ายเอื้อนี่เพิ่นก็ตะหล่นอยู่หัวอยู่
ใส่ <laughs> ไอ้เพียงเราไปอยู่อันนั้น <laughs> โอ้ยมาถามให้หัวอะไร ไอ้เพียงเล่าอันไปอยู่อันนั้นเด้เฮ้ยพักผ่อนหันเด้
เออเราเรา
<laughs> พอดีเล่ามาก็ลงนะ <laughs> มาลกเอาก้าก้าบ่พอ
มาเอากะ มาเอากะนานประดำกะกับบ่พ่อพอดีกระเทินยังยังอีกสิบกว่ามัดอยู่นะ
มาแต่หน้ายายอ้วนกำลังกำลังสิซักผ้าทั้งทั้งสาวหลังผัดโทมาหากะกะบ่พอ ทั้งป้าดำผัดไปเคลียร์เบิดแล้วกะตัวลกไหวเมื่อวานนี่ได้ให้หนึ่งว่าซั่น
โอ้เดี๋ยว
เออ ได้ให้หนึ่งบ่ฮู้จักว่าเอื้อยดำได้คันฮู้จักน่ะออกมา หากคือว่าละว่านนี่ไปเสียหญ้าของว่า
เรือจังมัดให้
ห่วยหลายมาเติบเด้อเฮ้ย จักให้น้อยนึงเธอว่านี่เด้นี่เฮ้ย
เออ
แม่นบ่วะ
แม่นบ่บ่แม่นได้เฮาว่าสีมันยังบ่บอกเลย
บ่แม่นบ่แม่น บ่แม่นให้นี่ดำแต่มือทำอิฐผู้เบิ่งสิพาเบิ่ง ตัวใดเนาะเฮ้ย ได้ให้น้อยหนึ่งเพิ่นว่า
พุ่นพุ่นติดตัวพุ่นเขาติดเขาพุ่นแหละมองงอก
ฮะ บ่ทั้งนั้นน่ะแล้วเบิดแล้วได้นาง
มันคือสีหมอกมันมันบ่มีน้ำบ่
ตัวติดนั่นแล้วเบิดแล้ว พี่พี่พี่คันแม่นน่ะ
มันบ่มีน้ำแล้วมันเป็นสีนั่นบ่
เฮ้ยคันแม่นน่ะสิแม่นให้นี่
อืมอืม แหละ
คือว่าแหละบ่เทินซอย
พระอาจจะเดือดแห้งเลย
ผู้ใดเด้คือบันเทิงคักแต่ทึมๆอยู่ สร้างเฮ็ดเฮือนบ่
เลื่อนไผ
เฮ็ดเฮือนชาวบุ่ม น่าเชียงตุ่มๆตุ่มๆไปเฮ้ยเมื่อแมงโอดห้องล่ะ
อ๋อน้ำ
<coughs> ได้จังหมัดลัง
เนี่ยสิบสี่บ่
ได้สิบสี่หมัด
สิบสี่หรือสิบสามนี่แหละประมาณนี้
ได้สิบสี่หมัดกับสิพากันเมื่อล่ะพี่น้อง มาแต่หน้ายายอ้วนก็ได้อันของอยู่ของกินมาพัก พักบ่วง เก็บพักบ่วง ป้าเมาสิขอจบคลิปไว้เด้อพี่น้องเด้อ
หน้าแม่ยายเขียวน่ะคือเราเฮ็ดโละเลยแม่นบ่ได้
ฮะ แม่นยายเขียวเราไว้ปล่อยงัวติ หรือปีแล้วนี่ไผเห็ดเอา เสาซุยบ่เห็ดเอาปีก่อน แต่ว่าปีนี้
เฮาแต่เฮาแต่นี่บ่น่าเรากัน
หาได้ตัวหัวอ้อมไว้ในกกบกนะแม่นเบิดแล้วแถวเฮือนแถวยังนะ เล่าอันนะ เฮ้อ เอาข่าวคอกแล้วห้ำมาหามอันนี้ซอยแน่ มาหามก้าซอยแน่ห้ำนี่
เอ้ยอย่าบอกได้เขาเจ้ามีเนี่ยเด้อ
แม่นแม่น นี่พอดีเบาเทินมา
พวกเฮาหน่อยบ่หลายก็สำคัญนี่แหละ
<laughs>
เจ้าแม่นเฮาเจ้าแม่นพญติ่งมันมันจะตลก
อ้าว
บ่ตลกได้ข้อยอยากกินข้าวเจ้าอะ
เออ
ข้าวเจ้ากับปลาแรกๆได้มันคนละราคาพอมึงว่ะ
<laughs>
ดำซำนี่แหละว่าดำซำพอดีร้อย
เออดำซ้ำพออยู่พอกิน
ร้อยไปสองร้อยมัดนี่แหละว่ะ
อืมจักสิได้อยู่บ่ลอยหมัดเฮ้ย
นี่ได้ได้ร้อย
ในใจอยากได้หลายกว่านี้อยู่หัก ตกที่ที่ได้หั่นน่ะ มัน
ข้าเจ้า
มันบ่มีน้ำเฮ้ยนี่ดูดมาแต่ของใหญ่เขียวผู้ได้นี่ ผู้น้องใหญ่เขียวผู้
น่ะ
อื้อ
ถ้ามันเจ้ามีน้ำแล้วเจ้ามาตื้นผู้ฉันน่ะจำสิงามเฮาคือกล้าเจ้าแล้วเฮาตื้นในนี่เฮาว่าเฮาสิไปหว่านมันสิบ่ออก
มันบ่มีน้ำ
หมอกก่อนพรบ่อันกล้าเขาหว่านเฮา
<coughs> ก้าเดือนแปดน่ะงอก
เอาไปดำใส่นี่นะ
ดำหน้าเสาหลัง
จะพัก
<coughs> โดนเออไปเมื่อบาดนี้
โอ้กระเป๋าไพศาลไม่คือคักแน่
จาก
มันทนแต่ได้นะกาแฟ
<coughs> ตอกตอกอันนั่งประดำบ่ไป คลิปนี้พาเบิ่งพาส้มเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้
มันคืออันมันคือหน้าโน้นเนาะเนาะเว้ย
อ <laughs> แม่น หน้าดินดาก
เป็นดินดานู่น
เป็นดินดากเหนียว
เฮาเข้าใจว่าเป็นดินทรายแต่ข้างหน้าเป็นดินทรายเนาะ
บ่บ่บ่ ใช่
ข้างๆเขาน่ะ
แม่นแม่น ถือพูดไม่เท่าเฮาถือดินดาก
โอ้
ฝ่ายทั้งแม่ใหญ่
ก็ดีได้ดินดาใครก็ดินทราย
ใครกลัวบ่
เออโอ้ยมันแข็งเออทรมานเจ็บตีนกิน
แต่ว่าทั้งแม่เฒ่าอันนั้นน่ะถือโน่นหินแห่น้ำผู้ ถือหินแห่ถือดินทราย แม่เฒ่า
เขาว่าอยู่ได้ว่าหน้าเพิ่นคือมือนี่ขี่ได้เขาว่าไปดำเขา
งามกะมันงามดำแล้วขึ้นเลยหน้าแม่ใหญ่เงิงนี่ นี่
เนี่ยเนี่ยนี่แหละของเฮาเลย
เขียวปื้อเลย ดูดำมือเดียวได้นี่นาง
โอ้จะคนนั่น
จาก มือเดียวแล้วเลยเหลือกะสองตา
กล้าในเรือหมด
เอาไว้ไปดำหน้าพระผ้าหวยหน้าดงดิบผู้
ยังเรือนะ
หน้าทั้งเจหนวดผู้เด้เขาแบ่งเขาเห็ดบ่ไว้เขาแบ่งให้เห็ด
โอ้คนอากาเราดู
ที่นึงยังว่าเองอย่ามัน คันบ่ได้ดำจะเถื่ออย่ามันบังอยู่
บ่แม่น
ฮะ
กล้าน่ะคัน คันเฮาว่าในในจำของเจ้านี่ แต่จุบน้ำมาใส่เลยมันขึ้นคือกันนี่โลดกะ
มันคือเลือดแท้เฮ้ย
เออมันคือกันเบิดกล้าไผก็ได้คันคันเฮ็ดนี่
พัดห้วยป้าดำว่าคันมีน้ำแล้วมาหว่านปุ๋ยเด้อป้าดำ
หวานจนอ่อนไปเลย
อืม
กินงามคือกันเบิด
คลิปนี้จะขอจบไว้สำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์
อีหยังเราคือพี่ลึกแท้บอล
กดติดตามด้วยนะจ๊ะ
หุ่นแล้วนี่นะ
พบกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย
มันบ่ได้น้อยเด้อ